คันนี้ก็จะเป็นไฟที่แบบเคลือบแลกเกอร์มานะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรอยขีดข่วนเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาแก้แลกเกอร์ออกกันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำเทปกาวย่นมาแปะรอบๆดวงไฟก่อนนะครับ เพื่อเวลาที่ขัดจะได้ กระดาษทรายจะได้ไม่ไปโดนสีรถนะครับ ตัวสีรถ เนื่องจากคันนี้เคลือบแลกเกอร์มานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะใช้ใบคัตเตอร์ขูดคราบแลกเกอร์ออกให้หมดก่อนนะครับผม ถ้ารถท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้เคลือบแลกเกอร์มาหรือเป็นไฟเดิมๆแล้วมันเหลืองนะครับ สามารถใช้กระดาษทรายขัดที่ตัวรถได้เลยนะครับผม ก็หลังจากที่เรา ใช้คัตเตอร์ขูดแลกเกอร์ออกหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเก็บด้วยกระดาษทรายนะครับ เบอร์ 400 600 แล้วก็ 1,000 นะครับ หลังจากเคลือบเสร็จนะครับ ไฟเราก็จะเป็นขาวๆนวลๆใสๆอย่างนี้นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะเอาน้ำยาเทใส่กาแล้วเสียบปลั๊กทิ้งไว้ประมาณ 1 นาทีนะครับ แล้วเราก็จะมาค่อยๆไล่เคลือบกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นไฟ หลังจากที่เราทำการขัดเคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ารอยข่วนเมื่อกี้นะครับ ที่เกิดจากรอยแลกเกอร์ก็จะหายไปหมดเลยนะครับผม วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับทำหนึ่งครั้งอยู่ได้นานเป็นปีนะครับ